พี่หยวนเขามีดิสเรานะ
เฮ้ยโอ้โหพี่ดูอยู่
เฮ้ยพี่หยวนมา
ใช้ได้เลยนะมอนเล่นดีนะเนี่ย
แท็กพี่หยวนก็ได้แท็กเขาในดิสอ่ะ
ในดิสพี่เหรอ
เออเขามีชื่อเขาอยู่อ่ะหยวนอ่ะดูอยู่นะแต่เขาไม่ได้ดูตอนเขาร้องอ่ะ
พี่หยวน
อ๋อครับพี่หยวนดูด้วยเหรอพี่หยวนดู stream ผมด้วยเหรอ
โอ้เลยไม่ธรรมดาแล้วไง
อ๋อ
ผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยโอ้โห
พี่หยวนดูของม่อนใช่ไหม
นี่จริงๆแบบ
ไม่ได้ดูใน stream เรื่องของม่อน
ดูมาต้นจากในเกมไงพอดีเป็น
อ๋อ
friend กับพี่ม่อนเขาอะนะ
อ๋อ
แล้วม่อนเขาก็เลยดูจากในเกมไป
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ดูประจำ
แล้วมันดูได้เลยไงมันดูแบบว่ามันดูได้หมดทั้งไอ้นี่เลย
พี่ก็ดูประจำส่วนใหญ่ชอบไปดูกัน
รู้หมดเลยว่าเขาเดินยังไงอะไรยังไงอุ้ยมีบางจังหวะเราเสียวเมเลยอะเสียวเมเลยอะบอนนี่ จบล่างนะมันจบล่างนะครับนี่ผมกำลังไปอยู่แบบเต่าๆไปแบบเต่า
ไม่กล้าดึงเทรนเข้ามาเลยกลัวมัน มานี่ก่อนอีหนู เฮ้ยพี่เกอร์นะจ๊ะ
อืม
คมคมครับโดนโดนโดนทีเดียวสวย
สวยสวยโอ้โหสวยจัดสวยจัดสวยจัด ไปดีกว่า
ลิโป้มาลิโป้มาได้ลิโป้ได้ลิโป้มอนมอน
โอ้ลงล่างเลยล่างเลยล่างเลยล่างระวัง
ได้ได้นะได้นะ
เดี๋ยวตายพี่เดี๋ยวตายสวยมันไหลได้มันไหลได้ดึงโดนผมเอาได้คลิปจริงพี่
สวย ทีนี้ครับที
แค่ของเราแตก
พอบอกดึงว่าวแล้วพี่กลับเลย
คน คนชื่อม่อนไม่เห็นชวนกันเลยค่ะจริงเหรอทำไมพี่ม่อนเป็นคน
กลับเลย
มานี่ในป้อมนี่มาในป้อมนี่ตัวไหนก็ได้มาตัวไหนก็ได้
ใช่ผมเล่นกับ iPad ไง ที่ต่อมาพอดีเลยเข้ามาเล่นด้วย
ตัวไหนก็ได้มา โดนกระทืบกระทืบ
เอาติดแบบ
เฮ้ย
กระทืบถ่าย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 สวย
น่า
ยิงกับผม มังกรมังกร โอ้โหมาพี่
ระวังนะ สวยจัง
พี่กลับมาพี่กลับไปดีนะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับไปดีแป๊บเดียว
ถ้าผมจะเล่นอ่ะ เจนไข่เข้าป้อมที่ผ่านเลยน่าเกลียดมาก
เกมหน้านี่ขยันอ่านจริง
ส่วนเอา
หนึ่งที
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไปนะครับ
อ๋อไม่ผมหยุดเข้าสู่เลยครับเพราะว่ารถอยู่ในการันตีอยู่ครับ
อ๋อ
ดูดให้ดูดให้ดูดให้ครับดูดให้
เฮ้ยว่าพี่เกียรเล่นเลโท ผมอยู่
เฮ้ยไหวว่ากลางอ่ะผมวิ่งลงมาล่างแล้วดิหูเราก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เคยตรงกันอะเอางี้ดีกว่า
ได้ได้
ต่อว่าผมอย่างเดียวเลย
เฮ้ยระวังนะลงล่างลงล่างลงล่างครับผมระวังล่างนะล่างล่างเมดลงนะ
มีล้างนะครับมีล้างมีล้าง8 วิมีดึง
ผมก็แตกเดียวนะ
เก็บไปแต่ก่อนเนี่ยมีแวนการ์ดตัวหนึ่งมีแวนการ์ดตัวหนึ่ง
ก็ดูตรงมา หมดเลย ทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวกลาง
ตัวนี้ไม่อยากดึงเลย
เอ้ยเดี๋ยวกลาง
เฮ้ยโอ้โหอย่าโดดนะอย่าโดดนะจะเจ็บนะจะเจ็บนะโอ้โห
ถ่ายว่าวแล้วถ่ายว่าวไปแล้วถ่ายว่าวไปแล้วทีเดียว
เฮ้ยโอ้โหขา damage อยู่กระปุกนึง
ทีเดียวทีเดียวโอ๊ย
โอ้
ระวังครับโดนลิโป้ลิโป้ลิโป้ตีลิโป้ตี
โดดโดดโดดไอ้ต้าโดดไอ้ต้าโดด
โป้ลิโป้ตีลิโป้ตี
สวยเหี้ยนะ
หมดเลยหมดที่
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้โห ไม่ได้ลิโป้เลือดขึ้นเยอะเลือดขึ้นเยอะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเอ้ยเจ็บเจ็บ
สู้ไม่ได้เลย
ตัดเรื่องให้ไวเลย
ตัดเลือดแล้วเนี่ยออกชิ้นแรกเลย
ลิโป้กำลังขึ้นมาบนนะพี่
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยตัดเลือดเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตัดเลือดได้แล้วเว้ยเฮ้ย
เอฟ เดินเดิน
เดี๋ยว
คือ
ใจเย็นได้แล้วแน่นอนได้แล้วแน่นอนตรงนี้
สวยสวยสวยครับสวยครับ
แน่นอนได้แน่นอนแน่นอนไม่มีปืนแล้ว ไม่มีปืน
มึง ไปไหนเล่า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 
สวยจัดพี่ สวยจัดได้สองขอบคุณ พี่แพนด้าครับขอบคุณมาก
ไอ้ต้าวิ่งเร็ว
ขอบคุณครับ
เอา ออกก่อนล้างแล้วล้างแล้วเล่นเลยเล่นเลย
โซ่
เฮ้ยมันมีแข็งอ่ะ
โอ้โหชอบจังเลยชอบจังเลยที่แบบสต๊อปโอ้โหตัดเลือด ตัดเลือดครับทุกพี่โอ้โหเข้ามาหลัง
มันตายไปแล้ว
โอ้โห แตกครับผม
ของเราต้องดูดัน
<laughs>
เฮ้ย
พี่หยดพี่ได้อยู่นะเพราะว่าพี่หยดใกล้เคียง
เออใช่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 จะเฮ้ย
รู้แต่โดนมันโดนอยู่นะ
แล้วพี่หยวนไปรอบเดียวกับวาวาด้วยพี่ อยากเลย
โอ้ตีดีนี่ไว้ใจไม่ได้จริงอ่ะแต่ละคนอ่ะจริง
<laughs>
พูดแต่ละอย่างอ่ะ
ไม่ไงพี่ผมไปดูตั้งแต่เห็นผมเป็นรุ่นน้องพี่บัวที่พปลไง
โอ้โหสุดยอดดิ
ล้างแล้วครับล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วดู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 เรียบร้อยเรียบร้อย
มาอย่างนี้อีกแล้วครับไม่ฟื้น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 โอ้โหแล้วมีดูดอีก
เรียบร้อย
อมแล้วดูด
กระทืบให้กระทืบให้กระทืบให้
อมแล้วดูด มาดิมาดิเออเอาดิตีดิเอาดิ
มานี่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 ดิมานี่ดีมานี่ดี
เอา ฟื้นไม่ฟื้นโอ้ย ตัดเลือด
มานี่ดีมานี่มานี่มานี่
สนุกกันอยู่สามคนครับ โอ้ย
มานี่สักทีมานี่สักที
โอ้โหดึงโอ้โห คนนี้ไม่ได้แล้วบ้าแล้วนี่มีปืนแล้ว โอ้ตีกันนานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะตายเนี่ย
นะเรามีมังกรอยู่ฮะเราได้มังกรมามันเลยช้านิด
เราได้มังกรมา
ได้นะมันได้บัฟมังกร
นึง
เฮ้ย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 ใจเย็นลูกพี่เอาเลยเหรอเนี่ยโอ้จะสอยกลางเลยเหรอเพื่อน
เอลซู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  ไอ้บนคนนะเดี๋ยว ตาบนเลยนะครับ
มันยิงกระต่ายพี่
เฮ้ย ช่วยแพนด้าด้วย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 แพนด้าโดนอุ้ยแพนด้าโดนที่ไหนเอาแพนด้าจะได้เขาด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยเทนไปไอ้ต้าระวังไอ้ต้า
โอ้ชักโก้ชักโก้ชักโก้
ฟิกเกอร์ดูครับฟิกเกอร์ดูฟิกเกอร์ดูฟิกเกอร์ดูแล้วดึงกลับมาอีกทีนึงโอ้โหเป็นเทในรอบนี้ล้างให้แล้วล้างให้แล้วเล่นเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยครับเล่นเลย
ไม่เป็นไรไม่ฟื้นไม่ฟื้นตัดเลือดตัดเลือดโอ้โหระดับแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
เราพี่เราตัดเลือดกันสองคนสบายๆครับ ผมก็มีตัดเลือด
โอ้ไม่ฟื้นไม่ฟื้น
ลักกี้เดี๋ยวจะมีใครอะสภาพนี้
ยิงอย่าง ยิง
ดึงแล้วดูแล้วดูแล้วดูในป้อมดูในป้อมดูในป้อดูในป้อมดูในป้อม
ยิง ตี ตัวใหญ่อันนี้ เอาแล้วมันเตรียมตัวหลอนได้แล้ว เฮ้ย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  บัส
เงี้ยวเงี้ยว
บัสกินข้าวมาบัสโอ้โห บัสกินข้าวก่อนนะกินข้าวก่อนอย่าตะโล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 ติดตะโลติดตะโล
เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยทีเดียวโอ้โหอย่างสวยอ่ะ
ติดตะโล
ไอ้สวยจัดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องโตด้วยครับสวัสดีทุกคนเลย
ไปแล้วเนี่ยครับ โอ้โหบัส หิวขนาดนี้หาอะไรกินก่อนว่า อ้าวกลางมาอีกแล้วกลางมาอีกแล้วอย่านะ เรียก ครับเพื่อนโอ้โหตะโลไปเลยครับเพื่อนโอ้โหตะโลไปเลยครับเพื่อน เฮ้ยไม่ได้ว่ะออก
เลือดจ้าเลือดจ้า
แต่เลือดจ้า
<laughs> มังกรไหมมังกรไหม เน้นรวยนะเน้นรวย เน้นรวยเลย
พันก็ได้นี่ไง ปีนี้มันตีคนมีฐานะครับ
อยู่บนเยอะครับอยู่บนเยอะ นี่เอลสูเอลสูเอลสูโอ้ยอันติแล้วนะเอลสูอันติแล้ว
เจ็ดยิบกด
เงินโดนเต็มที่
ต้องเจ็ดยิบกดดันมัน นั่นแน่
เฮ้ยเอลสูเอลสูซ้ายซ้ายนี่
นั่นแน่ นั่นนั่นแน่เอาเอลสูตายนะเว้ยไม่กลับตายนะเว้ยเอลสูนืดเอานืดนืด
อ๋อยีน่ายีน่า
เฮ้ยโอ้โหเป็นไงนี่
ดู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 
โอ้นอกป้อมด้วยเป็นไง
นม
สูนอกป้อม
นม
ดูยีน่าอยู่ยีน่าฮัลโหล
สวย เลยได้ยินเสียงเนี่ย เสียงตู้ดังฟิวเลย
แอดรุ่นนี่
เอา
นี่เอ้ยมัน
อย่างนี้ก็ติดสิครับติดสิครับติดสิครับ
ตีได้ตีได้ตีป้อมได้ตีป้อมได้
ติดสโลนะติดสโลนะ
อย่าติดป้อมว่ะเดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึงนะขออนุญาตกลับบ้านแป๊บ
ติดสาวฮัลโหลครับ
เฮ้ยโอ้ยสโลแล้วสโลแล้วสโลแล้ว
โอ้ยพี่ลึกจัดเลยลึกเกินลึกเกินลึกเกินลึก
ลิโป้เข้าหลังลิโป้เข้าหลังลิโป้เข้าหลังระวัง
ไปแล้วไปแล้ว ได้ติดวัดตันเลือดอยู่ ค่อยทำเพื่อนค่อยทำอะไร โอ้โหเรียบร้อยครับผม
แรงจริงครับเพื่อนแรงจริง
เพื่อนค่อยไปแล้วครับโอ้โห
พี่ลึกเกินเข้าไม่ได้มันมีเทไข่
หมดตี้ครับ
ไปรับก่อนไปรับก่อน
ไปมาแล้ว
ดูแล้ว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 
โอ้โห หนาเลย
ได้ได้ได้
ตัวหนาเลย
โอ้สูบปีสูบปีสูบปี
โอ้ยงานนี้มีเหตุ เฮ้ย
อ๋อ
มายิงตัวหนา
โอ้แล้วยีหน้าตามด้วย
ถอยเลยพลาดแล้วพี่พลาดแล้วถอยเลย
แล้วยีหน้าตามด้วย
มันผมก็จะ
อุ้ยโยดาเกิดด้วยดิเรื่องของเรื่อง
อ๋อครับครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
รู้แล้วพี่
ตาออกตาออก
โอ้โห หน้าเราดอกเมื่อกี้นี่หล่อเลยนะ
เกิดทันไหมเนี่ย เอลตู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 
ตัวได้สองตัวได้สองตัววะ
เฮ้ย
ได้สองตัวได้สองตัวระวังหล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 ัง
ได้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 
ตอนนี้ดันคีบได้ ดันได้นะ ดันตัวใหญ่ก่อน
โอเค
โอ้สบายแล้วหมดแล้วได้นี่ไปไล่ฆ่าเขาอ้าวแฮร์รี่
โคตรตึง
อะไร
ดูครับดูค ครับดูดครับดูดครับ
เพื่อน ถ้าไม่เกิดตัว ถึงสู่ทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้โห
หมานี่เร็วสู่กระทืบให้
แล้ว
ตึงตึงไปหนึ่งที ดึงป้อมแตก
โอ้โหไม่ธรรมดา อาจารย์มอนไม่ธรรมดาเลยครับอาจารย์
พี่ยืนดีครับยืนโซนให้ขนาดนี้ดูพี่หยวนยิงรักขนาดนี้
โอ้โห
พี่แอดมิด
assist เยอะกว่า roam อีกอะ
3
assist เยอะ
300,000นิดเดียวเองไป
assist เยอะกว่า roam อีกอะ
300,000